ได้แล้วเนาะยายเพิ่นก็ย่านบ่มาเอา โมคือสิบ่มีแจ้งมา อ่ะโอ้ <laughs> อยู่หน้าอยู่หน้าอืมบ่ได้ออกให้ออกหน้าจักเทียดอกน้องโมเอ้ย <laughs> บ่ได้บอกผู้ใดบ่ได้แจ้งผู้ใดขอบคุณน้องเรนูนะจ้าขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจอ่ามาเปิดอ่านการมองเห็นให้พี่มากนิดๆน้อยๆไปเนาะค่ะบ่เพิ่นลืมหน้า <laughs> เป็นที่ระบบค่ะแม่นอยู่ค่ะน้องเรนูของ <laughs> น้องมันสิจมให้ <laughs> ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจอ่าสาวหนองบัวลำพูเนาะจารุวรรณจันทร์เพราะว่าเฮาบ่สะดวก เอาที่สำบายใจไปไปน้ำแน่นล่ะเพราะว่าเฮาก็ค่ายากงานเนาะก็มีบางบางทีทุกปีจะไปลงไปไปขายของเนาะอืมก็จะไปลงไปขายเสื้อผ้านาบุญเดือนสิบค่ะอืมบ่แน่ขอบคุณหลายๆสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดนาทีขอบคุณเด้อค่ะน้องโม่ที่รายงานซ้ำนี่พี่จารุวรรณก็ดีใจแล้วอันได้เปิดการมองเห็นน่ะพี่มากเพิ่นสิลืมเพิ่นสิลืมน่ะอ่าฟักทองอ่าพันธุ์ใหม่จ้าอ่าสายพันธุ์เพิ่นซื้อเอิ้นว่ามัตตนัดพะนะอืมอัน <laughs> อยากหัวเอาเบิดกับเบิดสันดอกเออกะสู้ไปคือเขาล่ะจ้ากับเผาๆเด้อพี่น้องผู้ใดจักคนจ้าบ่ได้บอกผู้ใดมื้อนี้มาเอาสวนอ๋อพี่สุพินคนสวยกำลังรับชมอยู่เป็นจังไดเนาะคุณพี่ฮอดหม่องใดก็เปิดเจ้าโฮมหัน <laughs> ขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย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 เด้อค่ะน้องโมน้องโมพี่ก็ขึ้นบอกกอกขึ้นมาพี่ก็บ่ตกใจดอกว่าพี่เห็นเห็นตาเห็นตาเหลืองเหลืองเนาะอ่าตรงบรรทัดอ่าอยู่ข้างล่างที่เป็นเปิ้นเปิ้นเพิ่นก็จำพะนะ <laughs> มาเอาตองซะเนาะ <laughs> อืมให้ให้น้องตัวตัดเจ้าของก็บ่ตัด <laughs> เอาตองนะจ้าเอาตองไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดบุญเนาะบุญพระหลายเด้อที่แวะเข้ามาทักทายเซฮัลโหล <laughs> ห้านาทีสิบนาทีก็เอาดอกค่ะอ้าวสวัสดีนะคะน้องเรนูกำลังพี่ก็ช่วงช่วงนี้ก็วิ่งวิ่งหลายหม่องเนาะก็ติดธุระหนักอีหลีช่วงนี้อ่าเดือนกว่าๆมาแล้วอืมก็ยากหลายทางเนาะเทิงลูกมื้อนี้อืมน้องก็ตัดตองอยู่อยู่ข้างหลังนี่ก็แม่นตองจ้า <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ <laughs> รับชมอยู่ค่ะน้องโมโมเพิ่นว่ากำลังเบิ่งฟักเอื้อยสะอ่อนคักดกอีหลีค่ะอืมอ่าทุกคนมีสิทธิ์ติดเนาะอืมเฮากันระมัดระวังเอาช่วงนี้เนาะค่ะเนาะติดเหลืองแล้วก็กดเข้าไปก็หายได้ล่ะรับชมอยู่ค่ะน้องโมโมเพิ่นว่ากำลังเบิ่งฟักเอื้อยสะอ่อนคักดกอีหลีค่ะช่วงวังหันนี่อ้อยโอ้ยเหี่ยวหลายน้องเรนูมันอยู่ที่ใจจ้าพี่ขอบคุณค่ะแมนอยู่ค่ะอ่าที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายไป <laughs> เดี๋ยวแฟนกล่องไหนเบิ่งกล่องจ้า <laughs> มื้อนี้เมาเมาตองจ้า <laughs> ตองอยู่หน้าซอยพี่พี่ชายเนาะ โอ้ยการเสื่อมต่อราชามานะ <laughs> เน็ตบ่ค่อยดี ขอบคุณเลยไปน้ำกันค่ะแม่ต้อมอืมอันเน็ตจารุวรรณกับบ่เสถียรดอกอันจักหานาทีสิบนาทีอันจารุวรรณก็ลงแล้วเพราะว่าอันเมาตองกล้วยไป ผู้หลายเพิ่นก็เสียน บ่นั่นเนาะก็เลยมายืนยันตัวตนจักหน่อยมื้อนี้มานั่งอยู่ห่มนี่แหละฮอดหม่องใดก็เปิดเจ้าห่มหัน <laughs> ขอบคุณนะจ้าขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อค่ะน้องโมน้องโมยังรับชมอยู่ว่าซานเพื่อนสาวจารุวรรณเคยสู่กันทุลักทุเลมาตะบานหลังเก่าเนาะค่ะ อืม อ่าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณในส่วนไปขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพี่จารุวรรณเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณในส่วนไปขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพี่จารุวรรณเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> เย็นหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจารุวรรณเด้อค่ะ อ่าบ่แม่นหยังดอกย่านนั่นพี่มากเพิ่นละติอ๋อโอ้ย <laughs> กะเปิดค่ากันมองเห็นนิดๆน้อยๆค่ะน้องโม <laughs> ขอบคุณที่จ้าวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจารุวรรณอ่าขอบคุณ <laughs> เย็นหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจารุวรรณเด้อค่ะ อ่าบ่แม่นหยังดอกย่านนั่นพี่มากเพิ่น <laughs> ลูกดกดกสวยพร้อมเป็นตาฮักแน่นดีพร้อมแน่นเป๊ะเลย <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมอันน้องเลซูซู อ่าน้องเรนูเป็นยังไงสวัสดีค่ะพี่โอ้สวัสดีค่ะผ่านไปที่อ่าเบาได้ <laughs> ขอบคุณในส่วนไปขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพี่จารุวรรณเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> เดี๋ยวแฟนกล่องไหนเบิ่งกล่องจ้า <laughs> มื้อนี้เมาเมาตองจ้า <laughs> ตองอยู่หน้าถึงทุกคนเด้อค่ะคิดฮอดจ้าคนสวยขอบคุณค่ะคำสุดท้ายนี่สุดยอดเลยค่ะ <laughs> สัญญาณเน็ตก็บ่ใครรับชมอยู่ว่าซ่านเพื่อนสาวจารุวรรณเคยสู่กันทุลักทุเลมาตะบานหลังเก่าเนาะค่ะ อืม อ่าขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าน้องโมโมสวัสดีทักทายเด้อคุณเอื้อมพรเด้อ <laughs> อ่าห่มห่มนี่ก็เย็นๆจ้าห่มม่วงอืมหานมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะพอได้หมู่คุยมึงดูเน็ตผู้ขาก็ได้ อืม การอ่าฟักทองอ่าพันธุ์ใหม่จ้าอ่าสายพันธุ์เพิ่นซื้อเอิ้นว่ามัตตนัดพะนะอืม อันเป็นว่าเข้าเข้าใจไหมว่าซั่นบ่เข้าใจแล้วจิ้มเข้าไปเลย <laughs> จิ้มเข้าไปเลยก็แสดงว่าเพิ่นให้เฮาเข้า คนสวยนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีทุกๆคนในห้องอ่าในในบ้านจารุวรรณเนาะขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะเข้ามา อืมบ่ต้องตกใจค่ะเพื่อนๆ <laughs> อ่าอะไรนั่นน่ะ <laughs> บุญศรีกำลังรับหมาย <laughs> มานั่งมานั่งไลฟ์สดอยู่ป่ากล้วยเนาะ <laughs> ไม่ไม่หนูคุยกับโทรศัพท์
ไม่เฮ็ดหยัง
หืมลูกมันการอุ้ยลูกดกอีหลีดกคัก อืมเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเกษตรเงินล้านว่าซั่นของพี่ชายของอ้ายเพิ่นปลูกตั้งหาไรเออไก่เพิ่นได้จักเทื่อเนี่ย <laughs> เชื่อมต่อล่าช้าเพิ่นว่า แม่นกคนสุราษฎร์ค่ะอ๋อจ้าจ้ายินดีที่ได้รู้จักแม่นกเด้อค่ะ เด้อมากินแตงโมเด้ออ๋อสู้ๆอ่าน้องเรนูเป็นยังไงสวัสดีค่ะพี่โอ้สวัสดีค่ะผ่านไปที่อ่าเบาได้รับชมอยู่ว่าซ่านเพื่อนสาวจารุวรรณเคยสู่กันทุลักทุเลมาตะบานหลังเก่าเนาะค่ะ อืม อ่าขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ <laughs> มื้อนี้มาเอาตองอยู่หน้าจ้าเอาตองอยู่หน้าล่ะเตรียมบุญ อืม อาจารุวรรณ <laughs> เพิ่นสิลืมหนาคนสวนได้สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆลูกมันการอุ้ยลูกดกอีหลีดกคัก อืมเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเกษตรเงินล้านว่าซั่นของพี่ชายของอ้ายเพิ่นปลูกตั้งหาไรเออไก่เพิ่นได้จักเทื่อเนี่ย <laughs> เหงื่อเฮาก็หยุดไหลแล้วเนาะอุ้ยฮ้อนเมื่อกี้ไปตัดตองกล้วยอยู่ข้างหลังนี่อุ้ยฮ้อนไหล <laughs> ฮ้อนแฮงเพิ่นว่าน้องโมโมสวัสดีทักทายเด้อคุณเอื้อมพรเด้อ <laughs> อ่าห่มห่มนี่ก็เย็นเย็นจ้าห่มม่วง อืม เป็นว่าเข้าเข้าใจไหมว่าซั่นว่าเข้าใจแล้วจิ้มเข้าไปเลย <laughs> จิ้มเข้าไปเลยก็แสดงว่า เพิ่นให้เฮาเขาก็ลูกลูกชายก็ขี้แย่โทรมาหาแม่อ่าปีหนึงแล้วไข้ <laughs> โอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดดูนักเพื่อนสาวคิดฮอดอยู่เด้อเพื่อนสาว เพื่อนสาวคุณยายต้อม เอ่ยเอ่ยซื้อกัน <laughs> ห้ามมื้อนี้ก็เลยมาลอยไลฟ์สดน้องกำลังเอาตองอยู่ในอ่า น้องโมโมสวัสดีค่ะ เรนูพี่เรนูเนาะทีเราก็ไปดูเพื่อนบ้างเนาะบางทีเราก็ไม่ได้ดูเนาะเราเราติดธุระเนาะ <laughs> อืมเขาค่ายากเนาะพูดหลายๆนะคะ ที่อ๋อพูดได้พูดได้เนาะ <laughs> อ่า พี่จารุวรรณกับติดเหลืองอยู่แต่ว่าไอ้ที่เหลืองๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆอืมอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละจ้า <laughs> จักหานาทีสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่อันนี้คันเฮาตอบซ้ำๆเนี่ยเฮาบ่บ่บ่เปียกคำเว้าเนี่ยก็ก็เบิดเบิดอายุขัยไวๆเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเด้อขอบคุณน้องโมโมหลายเด้อที่แวะเข้ามาทักทาย say hello <laughs> ห้านาทีสิบนาทีก็เอาดอกค่ะ อ้าว สวัสดีนะคะ น้องเรนูกำลัง <laughs> อันมื้อนี้จะรู้วันเมาตองอยู่หน้านี่ล่ะแม่ต้อม อืมก็เลยอั่นมานั่งไลฟ์สดให้น้องมันฮ้อนแหม่มาตัดตองก็เลย มานูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดผ่านไป อืม ผ่านไปอัน โอ้ย สัญญาณเน็ตบ่ดี แต่บ่เป็นหยังจ้ะอืมบ่ลุยแต่นะบ่บ่ลุยสวนแต่ย่ำนอน <laughs> สู้ค่ะสู้หน้าที่ไผหน้าที่มัน